วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมที่ดินติดถนนสายหลักหมายเลข 3273 ค่ะ ถนนด้านหน้านะคะ สามารถเข้าไปยังตัวอำเภอบ้านโป่งก็ได้ หรือว่าอำเภอท่าม่วงของจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ค่ะ ห่างจากมอเตอร์เวย์ด่านท่าม่วงของกาญจนบุรีนะคะ อยู่ที่ 34 กิโลเมตร สาธารณูปโภคน้ำประปาพร้อม ด้านหน้าเสาไฟฟ้า 3 เฟสพร้อมเลยค่ะ ที่ดินของเรานะคะเป็นโฉนดนส4จขุดแดงค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบสวยเสมอถนนเลย ทำเลค้าขายนะคะ ส่วนด้านหลังของที่ดินค่ะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาด้วย ที่ดินเป็นที่ราบสวย พร้อมเปิดกิจการร้านค้าหรือว่าสร้างบ้านสวนบ้านพักตากอากาศได้เลยค่ะ ปัจจุบันนะคะที่ดินก็ทำการเกษตรอยู่นะคะ ปลูกพริกปลูกพวกพืชผักสวนครัวเอาไว้นะคะ อินเทอร์เน็ตทุกอย่างพร้อมเลย ฝั่งตรงข้ามของที่ดินก็มีเพื่อนบ้านค่ะ ผังที่ดินตามที่ดินแนบไว้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมองเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ ทางทิศใต้ ส่วนด้านหน้าของที่ดินค่ะ ที่ติดถนนสายหลักหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่มายังที่ดินเพียง 90 กิโลเมตรเท่านั้น ไฟฟ้า 3 เฟสพร้อม ทำเลค้าขาย การเดินทางสะดวกสบาย มีรถขับผ่านไปมาตลอดทั้งวัน เหมาะที่จะซื้อเก็บทำการเกษตรหรือว่าเปิดกิจการร้านค้าต่างๆได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้